สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นการมอบเกียรติบัตรนะคะสำหรับกิจกรรมห้องสมุดเนื่องในวันปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ก็ในโอกาสนี้ค่ะใครขอเรียนเชิญค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผอ.ไพศาลว่องพานุ
เอียง
ค่ะ รองผู้อำนวยการรอง
โดนครูด่าไม่รู้ด้วย
รองคุปตพงศ์หนูประสงค์ รองมะลิวัน จิตกุล
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่กับกล้องโรงเรียนอนุบาลแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการรับเกียรติบัตรค่ะ ของห้องสมุดค่ะ ในเนื่องในวันปีใหม่
ในเรื่องในวันปีใหม่ ให้ผอเขาเองนั้นผอเขามองผอเขามองอยู่
เออเร็วสาม
ชานิการวารีกูลค่ะ
สวัสดีดิ
ขอเริ่มต้นที่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กสรวีละปานแก้วนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนันต์สุเหล
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงนิดาเรียหะยาลี
รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงดานีนดาดี รางวัลชมเชย อาชิมสะสนิหวี เด็กหญิงทิชานันจุดบุญ เด็กหญิงเพชรวดีหงนิพันธ์ค่ะ ชั้นอนุบาลสองค่ะ รางวัลชนะเลิศเด็กชายอนาวินหมัดอดัม รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายไซฟูลเยนา รองชนะเลิศอันดับสองเด็กชายปัณทัศน์รามเรือง รางวัลชมเชย เด็กชายณัฐกฤษชุมวันศรี เด็กชายธนัทหอมแก่นจันทร์เด็กชายนาอิฟดาคาเฮงค่ะ ชั้นอนุบาลสามค่ะ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงกันทิชาบำรุง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กชายอิบนุฮยัตยามาเรง รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงณัฐนิชาณสงขลา รางวัลชมเชยซาบิราอาเซบากา เด็กหญิงนัสนีน อิสรพงษ์พันธ์ เด็กหญิงซัลซาบินแวยุโซ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ รางวัลชนะเลิศค่ะ เด็กชายอมิตรมูเรง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงปัชชิปัชญาพรหมบุญ รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงนภัชชาพรหมศรี รางวัลชมเชยเด็กหญิงกิติยรัตน์พรหมณี เด็กหญิงเกวลินสุธงสา เด็กหญิงอินนา อัญญาสุราเม และเด็กหญิงเกวรินรัตนพันธ์ค่ะ ต่อด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ รางวัลชนะเลิศค่ะเด็กหญิงชาดาปูโรงรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงณัฐนิชาทับทิมรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงกัญญาวีสะอาดรางวัลชมเชยเด็กหญิงณัฐวาโซสูบเด็กหญิงกัญญพัฒน์หุ่นเอียดเด็กหญิงชามีนกะโดและเด็กหญิงอัสนาดุลยเสรี ต่อด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่สามค่ะรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงปรายวัปรายวลินบุญมะรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงนุรยา นุรมายี ดากาเรงเด็กรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงลัลลนางามศรีตระกูลรางวัลชมเชยเด็กหญิงฟิรฮานมหามะเด็กชายอัศวินจันคงรางวัลชมเชยเด็กหญิงเคมจิราม ขันทาวรรัตน์และเด็กหญิงธนัญชาแก้วระงับค่ะ ต่อด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะสำหรับกิจกรรมประกวดเขียนบทประพันธ์กลอนสีนะคะชมเชยรางวัลชนะเลิศค่ะเด็กหญิง เด็กชายณัฐนันท์ค่ะพลพิพัฒน์พรรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงกนกรัตน์รองเดชรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงจินตาภารกิจรางวัลชมเชยธนาภาเยาวพักเด็กหญิงทักษพรสุพัชชัยวงศ์เด็กหญิงนิจาดุวาเจเลมและเด็กหญิงมุนาวาเตะค่ะ ต่อด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะกิจกรรมประกวดบัตรอวยพรค่ะรางวัลชนะเลิศเด็กหญิงวิภาสินีนวลอนงรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงสุพิชาพงสุขสมรองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงการดาคู่เกียรตินวนาวบุตรรางวัลชมเชยเด็กหญิงพันนิพาขจรกิรติ เด็กหญิง ธนวันอุ่นอุดมรัตน์เด็กหญิงปุญญพรทองดีนอกและเด็กหญิงชรินทิพย์ภารกิจ ต่อด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะกิจกรรมประกวดเขียนคำอวยพรค่ะรางวัลชนะเลิศค่ะเด็กหญิงชุติการนวลเกี้ยมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเด็กหญิงพรปวีบุญวงศ์รองชนะเลิศอันดับสองเด็กหญิงจิรัตยาเหล่าแก้วหนูรางวัลชมเชยเด็กหญิงปพิชยาเพชรสุวรรณเด็กหญิงกนกรัตน์หนูชูเด็กหญิงไอรินเชื้อตำรวจและเด็กหญิงณัฐพรนุ้ย ขอมดีค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะท่านผู้อำนวยการ และรองผู้อำนวยการรวมถึงหัวหน้า ค่ะก็นี่ก็เป็นการประกวดนะคะการรับเกียรติบัตรสำหรับกิจกรรมห้องสมุดเนื่องในวันปีใหม่นะคะที่ผ่านมาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคนเก่งของเราวันนี้ด้วยค่ะ ค่ะก็วันนี้นะคะคุณครูก็มีเรื่องที่น่ายินดีเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ป สี่ ทั้งหมดกับหลังหัน
ป สี่ ทั้งหมด กำลังหันค่ะ ป สี่ ทั้งหมดจัดแถว